สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้มาพบกับ ARISA in Japan นะคะ 皆さんこんにちはนะคะ ARISA ですนะคะ แล้ววันนี้นะคะ ARISA จะพาทุกท่านไปยามะแล้วก็ キノコ <laughs> ไปภูเขาดูเห็ดกันนะคะ เห็ดภาษาญี่ปุ่นนะคะพูดว่า キノコ นะคะ ยามะแปลว่าภูเขานะคะ ไปดูแปลว่ามิรุอะไรประมาณนี้ แต่ว่าอาจจะพูดไม่ต่อกันนะคะ แล้วก็วันนี้ก็ทำตามความเรียกร้องของแฟนคลับและ เอฟ ซี ทุกท่านเพื่อนๆใน YouTube นะคะ อยากจะให้ ARISA ลองไปทำคลิป เห็ดนะคะ แต่ ARISA ก็ได้บอกทุกคนว่า ARISA ไม่กล้าเก็บมากินนะคะ เพราะว่า ARISA ไม่มีความรู้จริงๆนะคะ ต้องกราบขออภัย แต่ก็ได้ไปถ่ายให้เพื่อนๆได้เห็นได้ชม เรื่องธรรมชาติในญี่ปุ่นนะคะ ช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะคะ เดือนกรกฎาคมแล้วก็ กำลังจะเข้าหน้าร้อนนะคะ ตอนนี้ก็มีเห็ดมากมายที่โผล่ออกมาจากดิน แล้วก็ต้นไม้ สัตว์ทั้งหลายนะคะ แล้วก็ ฝนฟ้าอากาศนะคะ ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงนะคะ ตามกาลและเวลานะคะ ก็เป็นการที่เรียนรู้และอีกอย่างหนึ่ง ARISA ก็ไม่เคยเห็นนะคะ ว่าเห็ดที่ญี่ปุ่นหน้าตาเป็นยังไง ชื่ออะไร กินได้หรือเปล่า ไม่มีความรู้นะคะ ก็เลยต้องศึกษากันไปด้วยกันนะคะ ก็กำลังค้นหาหนังสือที่ตัวเองสามารถอ่านได้ แล้วก็ ดูรูปภาพไปนะคะ แต่มันก็จะมีเห็ดที่คล้ายคลึงกันเนาะว่าหน้าตาเป็นยังไง ทางที่ดีนะคะ เพื่อความปลอดภัย ก็ได้แต่ถ่ายมาให้เพื่อนๆได้เห็นได้ดูได้รู้ กับธรรมชาติบ้านนอกในญี่ปุ่นด้วยกันนะคะ ช่วงท้ายนะคะจะมีภาพดอกไม้ ภาพเห็ดนะคะ ภาพต่างๆ แล้วก็มีภาพ ARISA นะคะ ด้วยนะคะ ก็ไม่ได้ถ่ายวิดีโอทั้งหมด อาจจะถ่ายภาพ ถ่ายคลิป บรรยากาศรอบๆนะคะ ต้นไม้ดอกไม้หน้าฝนนะคะ ก็มีเรื่องราวมากมายให้เราถ่ายทำ แล้วก็คิดว่าต้องมีคลิปต่อไปนะคะ ในการไปดูเห็ดกันนะคะ ตอนนี้ก็มีเห็ดเยอะแยะมากมาย พอจะรู้แหล่งที่ขึ้นที่มาที่ไปนะคะ ก็จะพยายามไปหาเรื่องราว สิ่งรอบตัวมาให้เพื่อนๆ และ แฟนคลับทุกท่านได้เห็นกันนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดดูคลิปต่อไป แล้วก็ คลิปเก่าๆ ทำอาหารท่องเที่ยวบ้านนอก คลิปในสวน เดินเล่นท่องเที่ยวนะคะ มีเยอะแยะมากมายนะคะ เลือกดูได้เลยนะคะ คลิปสั้น คลิปยาว มีครบทุกอย่าง เท่าที่ตัวเองสัมผัสได้เห็นได้เผชิญ กับชีวิตประจำวันนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกการดูนะคะ ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพให้แข็งแรง แล้วก็มีความสุขมากๆ ก็ไปชมคลิปและรูปภาพกันเลยค่ะ ARISA ว่านะคะในญี่ปุ่นนะคะมีเรื่องราวมากมาย ให้เราต้องเรียนรู้ให้เราค้นหาให้เราออกไปเที่ยวไปดูไปเรียนไปรู้ สัมผัสนะคะไม่ว่าการใช้ชีวิตการเรียนการทำงาน แล้วก็การไปเที่ยวตามธรรมชาติดอกไม้ต้นไม้อาหารผู้คนนะคะ ทุกอย่างมันเป็นอะไรที่น่าเรียนรู้มากๆแล้วก็ช่วงสถานการณ์ในช่วงนี้นะคะทางนี้ก็ จะถามว่าปกติไหมก็ไม่นะคะ เพราะว่ามันก็ยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ทุกคนเคยสังเกต ARISA ไม่มีคลิปไปเที่ยวในเมืองเท่าไหร่ใช่ไหมคะเพราะว่า สถานการณ์ทางนี้ก็ยังไม่ปกติเท่าไหร่นะคะ ทางที่ดีเราต้องเซฟที่ตัวเราดูแลคนในครอบครัวแล้วก็ ถ้าอยากจะไปเที่ยวไปในที่ที่ไม่ค่อยมีคนพลุกพล่านคนเยอะเท่าไหร่แล้วก็ปลอดภัยแล้วก็ที่โล่งแจ้งดีกว่านะคะ อย่าง ARISA ช่วงนี้ก็เป็นอะไรที่ดีมากๆด้วยที่ว่า ARISA อยู่บ้านนอก แล้วก็สิ่งที่รอบตัวนะคะก็ คิดว่านะคะปลอดภัยในระดับหนึ่งนะคะอย่างซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ARISA ก็ไม่ใช่ไปทุกวันนะคะอาทิตย์หนึ่งหนึ่งครั้งไปซื้อกับข้าวนะคะแล้วก็มาแช่ฟิตไว้ แล้วก็ในเมืองใหญ่ๆไม่มีธุระจำเป็นก็ไม่ไปแล้วก็เน้นเที่ยวตามภูเขาตามธรรมชาติแต่ว่า ทางภูเขาก็จะมีภัยก็คือถ้าฝนตกหนักดินโคลนถล่มอย่างเงี้ยหินหรือไม่ก็น้ำป่าอะไรเงี้ยก็ต้องระวังศึกษา อย่างเช่นถ้าจะไปเที่ยวในป่า ที่ดอกไม้เยอะๆก็จะมีผึ้งตัวใหญ่อันตรายมาก แล้วก็สัตว์เลื้อยคลานอันตรายทั้งหลายเนาะก็ มีนะคะหมีก็มีหมูป่าก็มีงูก็มีนะคะที่ญี่ปุ่นนะคะ ทุกมันไม่ได้ปลอดภัยไปหมดนะคะก็ทุกอย่างค่ะคือการเรียนรู้แล้วก็ค่อยๆสัมผัส ARISA โชคดีตรงที่มาทำคลิปก็จะได้ถ่ายทอดเรื่องราวการใช้ชีวิตที่นี่แล้วก็ สิ่งที่ตัวเองเจอนะคะให้เพื่อนๆได้เห็น ยังไงก็นะคะเราจะอยู่ด้วยกันไปอีกนานเท่านานนะคะ มีบางคลิปอาจจะดีไม่ดีตรงต่อความต้องการของเพื่อนๆบางคลิปอาจจะไม่ตรงก็ ลองเลือกดูนะคะแล้วก็ ARISA คิดว่ามีความสุขในระดับหนึ่งการที่อยู่ที่นี่นะคะ อย่างอาหารการกินการใช้ชีวิตก็เริ่มจะปรับตัวได้แล้วนะคะตอนนี้สิ่งที่ต้องทำคือการ เร่งรีบเรียนภาษาเรียนรู้ แล้วก็ออกไปสัมผัสโลกภายนอกให้มากที่สุด เพื่อที่เราจะได้มีความรู้เยอะๆนะคะ ก็ดอกไม้สวยๆช่วงนี้ก็เป็นอาจิไซนะคะ มีหลากหลายสีหลากหลายสายพันธุ์ค่ะ ที่เห็นกันนะคะที่เป็นดอกๆข้างบนนะคะ รายการทีวีบอกว่า มันคือเป็นใบไม่ใช่ดอกนะคะ ใบแล้วก็ใบเนาะที่ดอกจะเป็นช่อเล็กๆที่อยู่ตรงกลางนะคะก็เป็นความรู้ใหม่อีกอย่างหนึ่งนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมมาถึงตรงนี้ แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจคอมเมนต์ แนะนำในการทำคลิปว่าต่อไปจะให้ทำอะไรด้วยนะคะเพื่อเป็นไอเดียในการทำคลิป และเป็นกำลังใจให้ ARISA ติชมได้แต่ขอแบบ เบาๆนะคะจะได้มีกำลังใจนะคะ ก็ขอบคุณค่ะกราบสวัสดีทุกท่านนะคะ